แฟนคลับชาวอินเดียค่ะ เขียนจดหมายถึงสื่อชื่อดังอย่าง PinkVilla นะคะ เพื่อที่จะบอกเล่าเรื่องราวความประทับใจของเธอค่ะ ที่มีต่อสมาชิกวง แบล็คพิ้งค์ นะคะ และเธอค่ะก็บอกว่าปลื้มลิซ่ามากๆเลยนะ เปรียบลิซ่าค่ะเหมือนโลกทั้งใบของเธอกันเลยทีเดียว โดยเธอนะคะใช้ nickname นะว่า Sweetie ค่ะ เป็นบลิงค์ชาวอินเดียนะคะ วัยเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้นค่ะ เธอบอกว่าเธอรักสมาชิกวง แบล็คพิ้งค์ ทุกคนนะคะ แต่ก็รักลิซ่าออนนี่นะคะ มากกว่าคนอื่นนิดนึงนะ และเธอค่ะก็เป็นคนแรก หมายถึงว่าลิซ่าค่ะเป็นคนแรกที่ทำให้เธอนั้นประทับใจนะคะ แม้ว่าพ่อแม่ค่ะจะไม่อนุญาตนะ ถ้า แบล็คพิ้งค์ เนี่ยมาเล่นคอนเสิร์ตที่อินเดียก็คือจะไม่ได้ไปดูค่ะ ซึ่งมันก็น่าเสียดายมากๆเลยนะ เพราะว่าบ้านของเธอนั้นอยู่ไกลนะคะ จากมุมไบที่เป็นตัวเมืองค่ะ แต่เธอค่ะก็บอกว่าก็มีบางอย่างนะอยากจะเล่าให้ลิซ่าฟัง อยากจะพูดถึงลิซ่านะ ก็เลยเขียนจดหมายค่ะมาที่ PinkVilla เนี่ยแหละค่ะ โดยเธอค่ะก็บอกว่าเมื่อ หก เดือนที่แล้วนะ ยังไม่รู้จักวง แบล็คพิ้งค์ เลยนะ แต่ใช่เธอก็รู้จัก เอ่อ วงการ เคป๊อป นะคะ แล้วเธอก็ไม่ได้สนใจ แล้วก็ไม่ได้เข้าใจเลยนะว่ามันคืออะไรหรือว่าอะไรยังไงนะ จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ เธอได้เห็นคลิปวิดีโอของลิซ่านะ ปรากฏอยู่บน YouTube เนี่ยแหละค่ะ พอได้ดูแล้วก็เกิดความประทับใจค่ะ ทำให้เธอนั้นอยากดูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็แบบประมาณว่า เออ นี่เป็นใครอะไรเงี้ย เธอก็อยากรู้เรื่องราวของลิซ่าเพิ่มขึ้นค่ะ จนในที่สุดเนี่ยพอเริ่มมาศึกษาก็เลยรู้จักวง แบล็คพิ้งค์ ทั้งวงนะคะ แล้วเธอก็บอกนะว่ามันก็น่าแปลกมากเลยนะ ที่เธอนั้นชอบเพลงนะคะของ แบล็คพิ้งค์ ทุกเพลงเลย แถมก็ยังอยากจะเลียนแบบวง แบล็คพิ้งค์ ด้วยนะ โดยเธอค่ะก็บอกว่า อืม เธอไม่สามารถที่จะออกเสียงได้อย่างถูกต้องเนาะ เพราะว่าเธอนั้นไม่ใช่คนเกาหลีนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็พยายามนะที่จะเรียนภาษาเกาหลีให้เร็วๆค่ะ เพราะว่าอยากจะร้องเพลงนะคะ ให้มันถูกต้อง แล้วเธอนะคะก็ยังบอกอีกด้วยค่ะว่าเธอนะคะชอบสมาชิกทุกคนในวงเลยนะ อย่างจีซูนะคะ เธอก็ชอบวิธีค่ะที่จีซูนั้นดูแลสมาชิกคนอื่นๆในวงเป็นอย่างดีนะคะ รวมถึงภาพลักษณ์ของจีซูด้วย เธอเป็นคนน่ารักค่ะ ส่วนด้านเจนนี่เนี่ยเธอก็บอกว่าชอบนะเจนนี่ที่เป็นคนกล้าหาญฉลาดนะคะ แถมยังน่ารักอีกเช่นกันค่ะ แถมก็บอกด้วยนะคะว่าเธอชอบเสียงสูงของโรเซ่นะคะ เวลาฟังแล้วมันก็เหมือนกับขนลุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพูดง่ายๆว่ารักทุกคนนะคะ แต่ว่าสำหรับลิซ่าเนี่ยเปรียบเสมือนโลกทั้งใบของเธอค่ะ คือรักทุกอย่างที่เกี่ยวกับลิซ่านะ ซึ่งในบุคลิกของลิซ่าค่ะ การได้มาเป็นบลิงค์นะคะ ถือเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดของเธอในตอนนี้เลยนะ แล้วก็เธอก็บอกว่าเธอมีความสุขมากๆนะคะ ที่ ได้ลิซ่าเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจในชีวิตของเธอค่ะ โดยเธอค่ะบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็งงเหมือนกันนะที่คนเกาหลีเนี่ยเกลียดชังลิซ่านะ เพราะว่าคือไม่เข้าใจในตรรกะตรงส่วนนี้ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยลิซ่าก็เปรียบเสมือนกับเป็นตัวแทนนะคะของสองประเทศ จะไม่รักเธอได้ยังไงก็ยังงงแล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่พอได้ดูนะคะบางวิดีโอนะบางรายการที่ลิซ่านะคะไปออกรายการแล้วมีการร้องไห้เนี่ยเธอก็บอกว่าพอเธอเห็นลิซ่าร้องไห้เธอก็ร้องไห้โดยอัตโนมัติเลยนะ แล้วก็พอเห็นลิซ่ายิ้มค่ะ เธอก็ยิ้มตาม เธอบอกว่าลิซ่าเนี่ยกลายเป็นทั้งความสุขแล้วก็เป็นรอยยิ้มของเธอแล้วนะคะ ตอนนี้ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะที่กำลังจะมีคอนเสิร์ตออนไลน์ คือพูดง่ายๆว่ามีคอนเสิร์ตออนไลน์ก็เลยทำให้เธอนั้นได้เจอกับแบล็คพิงค์ได้ง่ายขึ้นนะคะ แม้ว่าโอกาสที่จะได้เจอกันแบบตัวเป็นๆนะ ก็คงจะยากอะนะคะ ก็เธอบอกว่าก่อนที่จะจบจดหมายนะ สุดท้ายเธอก็บอกว่าอยากจะให้ออนนี่ทุกๆคนนะคะ รู้เอาไว้ว่าเอ่ออย่าคำนึงนะคะ ถึงคนที่เกลียดชังหรือว่าแสดงความเกลียดชัง พวกเรานะคะ บลิงค์ค่ะ รักคุณมากนะคะ คุณทำได้ คุณทำได้ดีมาก สู้ต่อไปค่ะ ฉันจะสนับสนุนคุณนะคะ และก็รักคุณค่ะ ในอนาคตนะคะ โดยไม่มีเงื่อนไขค่ะ ซึ่งจดหมายที่เธอเขียนออกมานี้นะคะ ก็ได้ถูกตีพิมพ์นะคะ ลงในบทความนะคะของ PinkVilla ค่ะ ซึ่งก็มีผู้คนค่ะเข้ามาอ่านนะกว่า สี่แสนห้าหมื่น รายกันเลยทีเดียวค่ะ ก็เป็นเรื่องราวค่ะที่ Blink อินเดียนะคะ พูดถึง Blackpink นะคะ ต้องบอกว่าเธอมีความประทับใจ Blackpink มากๆเลยนะ เลยเขียนจดหมายไล่ยาวสักขนาดนี้ค่ะ อ่ะ แอดก็เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะ เป็นเรื่องราวนะคะของ Blink ชาวอินเดียค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า